ก็สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเคส เราไม่ได้มาทำเคสสร้างสะพานไปเกาะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คือทำไปก่อน แต่วันนี้จะมาทำเคสนี้นะคะ แต่ว่าเราทำไปก่อน ขั้นตอนแรกอ่ะเขาบอกว่าให้เราอ่ะกดที่สะพานไปเกาะ กดที่สัญลักษณ์ รูปปั้น กดที่ชั้นหนังสือ กดอันที่7กดที่ตู้เย็น กดที่ถังขยะ กดอันที่2ปลูกผักอ่านหนังสือดูทีวี เต้นทำอาหาร กดที่สะพานแล้วก็สร้างรูปปั้นนะคะ แต่ว่าเราถึงกดที่สะพานสร้างรูปปั้นแล้วนะ ก็ต้องขออภัยเราจดเอาไว้ให้ทุกคนนะคะ คือเราอ่านไปก่อนแล้วนะโอเค ไม่โอเค เดี๋ยวเรามากดนี่นะคะเนี่ยแล้วกดสร้างไปเลยถึง5นะคะ เราไม่กลัวว่าจะเพชรเราจะหมดนะคะ1แล้วก็2 3 4จนกว่า ได้แล้วเราก็จะผ่านเคสแล้วนะคะแล้วต่อไปนะคะเราก็จะมาทำ quest นี้กันค่ะ ดูเอาไว้นะคะเคสคอกม้าค่ะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย